สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ทุกคนยังปลอดภัยกันดียังสบายกันดีหรือเปล่าครับ คือวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาทำการพยากรณ์นะครับ ในส่วนของเดือนต่อไปนะครับ ก็คือเดือนตุลาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ลัคนาราศีแรกก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือลัคนาราศีเมษนะครับ คราวนี้ถามว่า คือบางท่านเนี่ยก็ยังสงสัยมาสอบถามอาจารย์ครับว่าอาจารย์ครับเดือนผิดไหมครับ เพราะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับ และอาจารย์ ทำคลิปนะครับของเดือนกันยายน ก็มีคนมาสอบถามว่าอันนี้มันเดือนอะไรอาจารย์ผิดเดือนหรือเปล่า ไม่ผิดนะครับ คือ YouTube Channel ของอาจารย์เนี่ยนะครับ อาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ ก็จะทำการพยากรณ์ล่วงหน้านะครับ อย่างน้อยๆขั้นต่ำเนี่ยล่วงหน้าไปประมาณ สาม เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เดือนอ่ามิถุนายนนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยานะครับ ตอนนี้ ปล่อยคลิปถึงกันยาเรียบร้อยนะครับ เดือนตุลาเนี่ยกำลังจะเริ่มทยอยปล่อยนะครับ อีก สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ให้ทุกคนทราบไว้นะครับว่า คือถ้าต้องการจะวางแผนนะครับ แบบเป็นแมส หรือว่าเราอยากรู้ดวงชะตาแบบเป็นแมสนะครับ แต่ขอให้เรารู้ลัคนาราศีของเราจริงๆก่อนนะครับ ว่าเราอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับ แล้วก็มาดูการพยากรณ์แบบเป็นแมสนะครับ ใน channel ของอาจารย์นะครับ ก็จะได้รู้ได้ทำการวางแผนได้ทำการเตรียมตัวล่วงหน้านะครับ ในการที่เราจะทำอะไรก็แต่หรือจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นประโยชน์นะครับ ดีกว่าถ้าเกิดเรามาทราบตอนอ่ะสมมติอันนี้เดือนมิถุนายนนะครับ วันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่เนี่ยนะครับ ก็ตรงกับวันอังคารนะครับที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า ช่วงเวลานี้เนี่ยคือถ้าเรามองว่าโอเค ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเดือนนะครับ มิถุนายน แต่เรารู้รายละเอียดตอนวันที่หนึ่งเนี่ยครับ คำถามก็คือแล้วเราจะเตรียมความพร้อม เราจะมีความพร้อมอย่างไรในการที่เราจะเจออุปสรรคเราจะฝ่าฟันไปได้นะครับ หรือเราจะรู้ได้แค่อย่างเดียวว่าอ๋อสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นไปตาม ดวงชะตานั่นแหละ ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ทำใจอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าใครต้องการที่จะเตรียมความพร้อมนะครับโอเคบางคนรู้ลัคนาราศีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูดวงกับอาจารย์ก็ได้นะครับ ก็แค่เข้ามาดูในช่องอาจารย์ก็เพื่อเป็นไกด์ไลน์คร่าวๆได้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการตรวจดวงชะตานะครับ อย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ Official Account นะครับ มาได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ข้อมูลล่วงหน้าเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับทางเรามากกว่าถูกไหมครับถูก ดีกว่าที่เรามารู้ว่าโอเคต้นเดือนแล้ว แล้วแล้วทำไงครับ มันจะเกิดขึ้นแล้วอีกไม่กี่วัน คุณก็จะเตรียมความพร้อมไม่ทัน เพราะจริงถามว่าพื้นดวงชะตาบางทีเหตุที่จะเกิดเนี่ยหรือดาวใหญ่เคลื่อนมาเนี่ยมันอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่เรียกว่ามีบวกลบเจ็ดวัน เจ็ดถึงสิบ วันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดคุณรู้ล่วงหน้าเนี่ยมันก็เป็นมุมที่ดีถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นโอเคอาจารย์ก็ขอตอบคลิปนะครับในของเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับที่อาจารย์จะพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยนะครับ ก็อาจจะตอบอย่างเงี้ยประมาณทุกๆคลิปแล้วกัน เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมีการสอบถามว่าเอ้ยอาจารย์ผิดเดือนหรือเปล่า ไม่ใช่ผิดเดือนนะครับ ก็ตั้งใจที่จะพยากรณ์ล่วงหน้าให้จบนะครับ อาจารย์ตั้งใจว่าจะพยากรณ์ล่วงหน้าเนี่ยให้จบถึงเดือนธันวาเนี่ยภายในนะครับเดือนสิงหาคมนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเวลาในการเตรียมความพร้อมและเตรียมตัวนะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงเดือนกรกฎาคมอาจารย์ก็จะมีโปรเจกต์นะครับในการที่จะรับนะครับใครที่ต้องการเช็คดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ แต่เป็นของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็สามารถแจ้งนะครับความประสงค์มาได้นะครับ หรือติดตามทาง Facebook ก็ดีนะครับ Facebook ของอาจารย์แนทนะครับ หรือทาง YouTube ก็ดี หรือทาง ไลน์ Official Account ก็ดีนะครับ ก็ได้ทั้ง สาม ช่องทางนะครับ โอเค คราวนี้เรากลับมาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ การงานนะครับ การงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูนะครับในส่วนของ การงานนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์โคจรมาเป็นเกษตรนะครับ จริงๆตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ยิงยาวไปจนถึง หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กัมมะกัมมะ เพราะฉะนั้นกัมมะการงานเป็นเกษตรนะครับ นั่นหมายความว่ามันมีเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์ที่การงานจะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ที่การงานจะมีความมั่นคง และสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงนะครับ เพียงแต่นะครับ ช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าไม่มีเกี่ยวกับเรื่อง โอเค เศรษฐกิจก็ดี การเมืองก็ดี โควิด สิบเก้า ก็ดีนะครับ มันก็เป็นมุมที่ดีนะครับ ของชาวลัคนาราศีเมษเช่นเดียวกันนะครับ หรือให้มองภาพง่ายๆนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษถ้า เศรษฐกิจหรือภาพรวมมวลรวมของประเทศดีนะครับ คุณก็จะมีเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็แต่การงานนะครับ ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ก็มีมุมที่ดีไปยาวๆนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วจนถึง หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ฟังคลิปอาจารย์ก่อนหน้านี้แล้วมาหลายๆเดือนนะครับ ที่ผ่านมาก็จะพอทราบดีนะครับ ว่ามันเป็นมุมที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ก็ขอให้รู้ไว้ว่าการงานของชาวลัคนาราศีเมษกำลังจะดีไปยาวๆนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ถ้ามีอุปสรรคระหว่างทางอย่างไรก็ขอให้สู้ให้เต็มที่นะครับ บางคนคุยกับอาจารย์ว่า เอ้ย อาจารย์ทำนายบอกว่าดีไม่เห็นมันจะดีเลย ที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วครับ ทุกคลิปว่าจะดีมากดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ หากต้องการอยากรู้พื้นดวงชะตาของตัวเองอย่างละเอียดก็แอดไลน์ Official Account นะครับของอาจารย์มาได้ที่ เอส ไอ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ นะครับ คราวนี้มาว่ากันเรื่องการเงิน การเงินดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะครับก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์นะครับตั้งแต่ช่วง แปด กันยายนจนถึง สอง ตุลาคมนะครับโคจรอยู่ในเรือนภพปัตตนินะครับกระดุมพระปัตตนินะครับแล้วตั้งแต่ สาม ตุลาคมไปจนถึง สามสิบ ตุลาคมจะโคจรอยู่ใน มุม มรณะแก่พื้นดวงชะตานะครับนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้เองนะครับเดือนตุลาเนี่ยการเงินของชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสที่จะฝืดเคืองเอามากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่าโอเค เราจะบริหารจัดการหรือเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือพอจังหวะที่นะครับดาวการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนภพปัตตนินะครับ ก็มีมุมอีกมุมหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น การเงินเนี่ยค่อนข้างจะสะดุดแน่นอนนะช่วงเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ บริหารจัดการการเงินให้ดีถ้ารู้แบบนี้แล้วนะครับตอนนี้คุณรู้ล่วงหน้าไปอย่างน้อยสี่เดือนแล้วครับนี่ครับมิถุนากรกฎาสิงหากันยาถูกไหมครับคุณรู้ล่วงหน้าสี่เดือนเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมความพร้อมของคุณให้ดีแล้วก็ลุยและฝ่าฟันวิกฤตคราวนี้ไปให้ได้ ไม่ใช่ได้เพราะใครครับได้เพราะตัวคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับในเรื่องการเงินนะครับในเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วนะครับ คราวนี้มามองในเรื่องของความรักครับความรักคู่ครองนะครับของชาวลัคนา ราศีเมษนะครับ ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับก็เป็นดาวดวงเดียวกับดาวการเงินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปัตตนิปัตตนิ ก็ถือว่าเป็นมุมที่โอเคนะครับตั้งแต่แปดกันยายนจนถึงสองตุลาคมนะครับก็เป็นมุมที่ความรักก็สดชื่นดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่พอเข้าสามตุลาคมนะครับก็คือมีช่วงเวลาสั้นๆเองต่อจากเดือนกันยานะครับพอสามตุลาคมยาวไปจนถึงสามสิบตุลาคมก็คือทั้งเดือนตุลาคมเนี่ย ปัตตนิดาวเจ้าเรือนนะครับดาวศุกร์โคจรอยู่ในมุมมรณะแก่พื้นดวงชะตานะครับปัตตนิมรณะเพราะฉะนั้นในมุมนี้เองนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับจะคุยจะพูดจะจาอะไรกับคู่ครองหรือคนรักนะครับก็ขอให้คุยด้วยเหตุและผลนะครับแล้วก็ขอให้ฝ่าฟันนะครับวิกฤต พื้นฐานแล้วก็วิกฤตในครอบครัวไปให้ได้ด้วยนะครับก็อาจารย์เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนะครับอย่างไรเรารู้ล่วงหน้าก่อนเนี่ยเรารู้แล้วโอเค ดาวการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับของชาวลัคนาราศีเมษดาวคู่ครองก็คือดาวศุกร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมุมถ้าเกิดจังหวะนี้มีปัญหาก็จะมีปัญหาแล้วก็มีมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่อาจารย์บอกไปก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมนะครับของแต่ละท่านนะครับว่าใครจะเกิดปัญหามากน้อยอย่างไรนะครับ คราวนี้ก็มามองในมุมนะครับของโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพนะครับพอมาดูในมุมโรคภัยไข้เจ็บและสุขภาพนะครับ ในเรือนมรณะเองนะครับ เรือนมรณะของชาวลัคนาราศีเมษก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารก็โคจรอยู่ในเรือนอรินะครับ ตั้งแต่ หก กันยายนจนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีมุมที่ชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องระมัดระวังนะครับ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีเวลามีโอกาสนะครับ ก็ ไปตรวจเช็คสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าช่วงนี้นะครับ วันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ ในเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ถ้ายังไม่ได้เป็นอะไรหนักๆมากจริงๆ ช่วงเวลานี้อาจารย์ก็คิดว่าก็อย่าเพิ่งแวะเวียนไปโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องไปจริงๆ เราก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีๆนะครับ เพราะมันมีเกณฑ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะถ้าดูจากในมุมเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็ยังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ อ่า สองพัน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายนะครับ แล้วก็ยังมีผู้ที่เสียชีวิต สามสิบแปด ราย ก็ ซึ่งถือว่ายังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่เหมือนเดิมนะครับ อาจารย์ก็ไม่รู้จะ พูดอะไรยังไง เพราะว่าแต่ละคนนะครับ ก็คงได้รับข่าวสาร ได้รับทราบข้อมูลดีอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ขอให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งการ์ดให้แข็งนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ถ้าเราคิดว่าโอเค เรามี ทางเลือกหรือมีวัคซีนทางเลือกแล้ว หรือมีอะไรที่มันค่อนข้างชัดเจนแน่นอนแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ก็ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับ แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่า เอ้ย มันยังไม่ปลอดภัย อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราคิดได้นะครับ แล้วก็เราก็ลองดูว่าจะทำอย่างไรให้ ชีวิตเรามีความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยนะครับ รวมถึงคนรอบข้างของพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ขอให้ใช้ชีวิตนะครับ อย่างมีสตินะครับ อย่างไรก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ ในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ไปให้ได้นะครับ คือมันอาจจะดูว่าปัญหามันคาราคาซังมานานเมื่อไหร่มันจะดีนะครับ ยังไงก็สู้ๆนะครับ เพราะว่าการงานมันมีมุมที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าช่วงการเงินแล้วก็เรื่องความรักมันอาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อย แต่ก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ก็อาจารย์ก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ